ผมจะให้มาดู ไผ่ชนิดหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าแถวบ้านเราเนี่ยมีเปล่า มันเป็นไผ่เป็นไม้มงคลทิศบูรพา ชื่อว่า ไผ่สีสุก ที่บ้านนะจะเป็นไผ่ป่าหรือเปล่า มีหนามนะ มีหนามด้วย เออมันคล้ายๆไผ่ป่าแล้วหรือว่าจะเป็นไผ่ป่า แต่ว่าเราไม่รู้ภาษาทางการเขาเรียกไผ่สีสุก อืม อืมเป็นไม้มงคลทิศบูรพาบูรพาก็คือน่าจะเป็นตะวันออกนะ
อืม
อืม ทิศตะวันออกแล้วรอบๆ จะมีใบเล็ก ก็เหมือนไผ่ทั่วไปนะ
อืม
ไม่ได้ต่างกันก็เหมือนไผ่ทั่วๆไป แต่ว่ามันจะมีหนาม
แต่ว่ากิ่งมันจะเยอะกว่าลำมัน
ใช่กิ่งเป็นแหนงเป็นอะไรจะเยอะมาก อืมเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลก็เอาไม้มงคล อืม <laughs> โอเคครับ อ่าได้เลย โอเคนะเขาบอกว่าไม้มงคลก็คือไม้มงคลเราก็เอามงคลตาม แต่เราเนะเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เรื่องมงคลหรือไม่ไม่เป็นมงคลนะสนใจแต่ว่าหน่อมันนะ แกงต้ม ซุป <laughs> เท่านั้นแหละ <laughs> เป็นหน่อไม้เนี่ยใช้กินเนี่ย กินได้ทั้งครอบครัว อืม บอกให้มงคลมาเลยถ้าเจอหน่อสวยๆก็ เอาไปต้มไปแกงได้ทั้งนั้น เนาะ โอเคครับไม้ไผ่ก็เป็นไม้มงคลได้ โอเคนะ เรามาดูกอไผ่ต้นนี้นะครับ เห็นบอกว่าไผ่เนี่ย <coughs> เป็นไผ่ ไม้มงคล นะฮะ ซึ่ง เรามาดูดูแล้วเนี่ยเราก็เห็นกัน บ่อยๆ นะฮะว่ามันเป็น ต้นไม้ที่เราใช้กินหรือเปล่า นี่ ไม่ได้ออกหน่อนะหาดูหน่อมันมีไหม ดูหน่อก่อนดูหน่อดูแหนง ช่วงนี้ยังไม่ออกเพราะว่า ไม่ใช่ฤดูมันต้องมีดูดูฝนมั้ง มันถึงจะเริ่ม มีหน่อ อืม จัดเป็นไม้มงคลนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นมงคลสูงสุดเนี่ยก็ คงจะใช้ หน่อมัน แกงนะนะ แกงหรือต้ม พร้อมกินเนี่ยนั่นจะมงคลสูงสุดแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มงคลเท่าไหร่ เพราะยังไม่มีหน่อมี ยอด ออกมาให้ ทำ กินกันนะครับ แต่มีแหนงแหนงมันก็ คือถ้าตัดเหมือนสมัยก่อนนะถ้าตัดตัดตัดเนี่ยแล้วก็เผาเนี่ยมันก็จะขึ้น จะเก็บแหนงมาแกงมา ทำอาหารกินได้ นะ ตรงนี้ก็เลยไม่มี คือต้องรอฝน ตกก่อนให้มันชุ่ม มันถึงจะออกหน่อ ถึงจะได้กินนะครับ อืม สรุปก็คือ ไม้มงคลแต่ถ้าจะเป็นมงคลสูงสุดก็คือ แกงอยู่ในหม้อสุกๆแล้วเนี่ยพร้อมกินเนี่ยนั่นน่ะ มงคลสูงสุดแล้วนะครับ โอเคนี่ไง มีแหนงออกมาแล้วแต่ไม่พอแกงหรอกนี่ แหนงเนี่ย เดี๋ยวนะดูชัดๆ อันนี้ก็เก็บถ้าเก็บเยอะๆก็ เป็นหม้อหนึ่งได้เหมือนกันนะฮะแต่นี่มันน้อย โอเคนะครับ สำหรับไม้ก็มงคลต้นนี้ ก็คือ ไม้ไผ่สีสุกนะฮะชื่อ อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าบ้านเราก็ไม่สนใจหรอกไม้ไผ่ไม้อะไรไม้ลวกไม้ไผ่ไม้ ไหลไม้ไผ่ป่าไม้ไผ่บ้านอะ แกงอร่อยอร่อยทั้งนั้นแหละ โอเคครับขอบคุณครับที่ให้การรับชมติดตาม ผลงานนะครับขอบคุณครับ